สวัสดีค่ะเคลียร์คัดชัดเจนกับดิฉันนันทิยาจิตตโสภาวดีค่ะปัญหาน้ำท่วมน้ำป่าปีนี้หนักหน่วงมากๆจริงๆค่ะฉันคิดว่าหลายๆท่านก็คงจะได้ติดตามข่าวสารแล้วก็ส่งผ่านความช่วยเหลือไปเท่าที่ทุกท่านจะทำได้นะคะโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดเชียงรายทางจังหวัดทางภาคเหนือแล้วก็อีสานกำลังตามมาติดๆสถานการณ์หนักหน่วงและมันน่าจะหนักหน่วงมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากนี้ต่อไปด้วยเนี่ยนะคะสิ่งที่คนกำลังพูดถึงในตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องของการเยียวยาหรือแม้แต่การมองว่าจะมีสิ่งก่อสร้างมีโครงการอะไรที่จะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆที่มันจะหนักหน่วงมากขึ้นบ้าง แต่ต้นตอสำคัญที่สำคัญมากๆของเรื่องของน้ำ ที่ยังไม่มีใครพูดถึงมากนักนั่นคือเรื่องของต้นไม้เรื่องของพื้นที่ป่าค่ะที่เราคงจะเรียนรู้ในเรื่องนี้กันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะว่าพื้นที่ป่ามีประโยชน์มหาศาลและก็ประโยชน์สำคัญอย่างหนึ่งก็คือช่วยในเรื่องของการชะลอการไหลของน้ำด้วยแต่ว่ายังไม่มีใครพูดถึงในเรื่องนี้วันนี้แขกรับเชิญของเราจะขอมาตอกย้ำค่ะว่าต้นตอของการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำอยู่ที่เรื่องของการปลูกป่าพูดคุยกันในเรื่องนี้กันนะคะกับคุณศักดาวิเชียรศิลป์ค่ะประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งจากปรากฏการณ์เอลนิโยสภาผู้แทนราษฎรสวัสดีคุณศักดานะคะ
ครับสวัสดีครับคุณหนึ่งครับ
คุณศักดาค่ะตอนนี้คนก็เห็นถึงความเสียหายแล้วก็มีการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะคะว่าปัญหาสำคัญของเรื่องของน้ำโดยเฉพาะอย่างจังหวัดเชียงรายที่หนักหน่วงมากๆเนี่ยเกิดจากอะไรบ้างก็บอกว่ามาจากน้ำจากทางเหนือทางจีนทางพม่าทางอะไรบ้างแต่ในมุมของคุณศักดาเองเนี่ยคิดว่าต้นตอสำคัญของความรุนแรงมันเกิดจากอะไรคะ
เอ่ ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความเสียใจนะครับ ประชาชนที่ประสบ อุทกภัยในครั้งนี้ ปัญหาจริงๆเนี่ยผมว่า มันเป็นหลัก ธรรมชาติหรือวิทยาศาสตร์อยู่แล้วว่าน้ำเนี่ยจากที่สูงไหลลงที่ต่ำ นะครับ วันนี้ มันทำไมถึงเวลาฝนตกน้ำถึง ไหลลงมาแรง
น้ำแรงมากค่ะ
เพราะว่า แสดงว่ามันไม่มีอะไรกีดขวาง มันไม่มีอะไรเลยทำให้ น้ำเนี่ยมันชะลอการไหลได้เลยหรือไม่มีอะไรเลยทำให้น้ำเนี่ยสามารถเก็บไว้บนภูเขาได้
อืม
บนที่สูงได้
ค่ะ
แล้วตัวที่ชี้วัดที่สุด ก็คือน้ำฝนเนี่ยตกมามันไม่ได้สีที่เราเห็นนะ
ค่ะ
น้ำฝนตกมาเนี่ยมันใส มันสะอาด
ค่ะ
นะครับมันขาว
ค่ะ
แสดงว่ามันมีเม็ดดินละลายอยู่ในน้ำ ที่ท่วมเอ่อล้นมาด้วยที่ไหลลงมา
คือมันชะดินลงมาด้วย
ชะดินลงมาด้วย
อืม
แสดงว่าดินเนี่ยมันถูกการพังทลายอีโรชันอย่างหนักเลย
ค่ะ
เพราะอะไรล่ะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นไม่มีต้นไม้แน่นอน
อืม
ถ้ามีต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีรากแก้วนะครับรากแขนงและรากฝอย
ค่ะ
แล้วจะมีพืชหลายๆชั้นปกคลุมหน้าดิน ทำให้น้ำเนี่ยมันไม่ได้ไหลลงมาอย่างรวดเร็วอย่างนั้น เวลาจะไหลมันก็ค่อยๆซึมไหลลงมานะครับ
อืม ค่ะ
มันมีข้อมูลงานวิจัยว่าป่าในพื้นที่1ไร่เนี่ยสามารถเก็บกักน้ำได้ประมาณ 1,000 ลูกบาศก์เมตร
อืม
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านว่าพื้นที่แสดงว่าด้านบนเป็นเขาหัวโล้น นะครับเป็นเขาหัวโล้น
อืม ค่ะ
เนื่องจากมีคน นะครับขึ้นไปปลูกข้าวโพดก็ดี ทำปลูกพืชผักก็ดีพวกกะหล่ำนะครับหรือปลูกฝ้ายหรือปลูกพืชเชิงเดี่ยว นะครับแน่นอนคนที่อยู่ในบริเวณนั้นนะครับบริเวณในพื้นที่สูงหรือพื้นที่ที่มี slope มากเนี่ยเขาทำการเกษตรเขาไม่รู้ชาวบ้านไม่รู้ทำอะไร
ค่ะ อืม
นะครับเมื่อเจ้าที่ไม่อยู่เขาอาจจะแอบไป ถางป่านะครับไปโค่นป่าปลูกนะครับและสิ่งเหล่านี้ปีหนึ่งก็ถูก ทำลายไปเรื่อยๆนะครับแล้วผมมีข้อมูลจาก มูลนิธิทั้งมูลนิธิหนึ่งว่าปีนี้นะครับกับปีที่แล้ว2 ปีรวมกันนะปีพื้นที่ป่าในภาคเหนือนะถูกแผ้วถางไปประมาณ200,000 ไร่
อืม
200,000 ไร่นะครับอันนี้ตัวเลขผมก็
ค่ะ
ฟังหูไว้หูนะครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่แน่ๆเลยว่าจากข้อมูลสมัยผมที่รับราชการเนี่ยบนภาคเหนือมีพื้นที่เขาหัวโล้นประมาณ10 ล้านไร่
อันนี้คือพูดเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือก่อนนะคะเพราะที่เราเห็นความหนักหน่วงในพื้นที่ภาคเหนือนี่เห็นชัดเจนมากอย่างวันก่อนน้ำจากที่เวียงป่าเป้าใช่ไหมคะที่เราเห็นน้ำป่าความแรงของมันเนี่ยมันแรงจริงๆความแรงของมันและสีของน้ำเนี่ยอันนี้คือหลักฐานที่ชัดเจนใช่ไหมคะ
ภาคเหนืออย่างเดียวเลยครับ ครับ หลักฐานชัดเจนนะครับมันด้วยไม่มีอะไรปฏิเสธได้เลยมันมีเม็ดดินละลายมากับน้ำด้วย
อื
นะครับ
ม
เห็นไหมครับเวลาน้ำลด
ค่ะ
อะไรเลยฮะ
โคลนค่ะ
โคลน
แล้วสูงมาก
ฝนตกมาไม่มีโคลนนะครับคุณหนิงครับไม่มีโคลนเลย
อืม อืม
มันมาจากไหนครับมันมาจากเม็ดดินที่อยู่ในที่
ค่ะ
slope หรือ
ค่ะ
ที่สูงนะครับมันละลายมากับน้ำมันไม่มีอะไรยึด
ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้เราอาจจะนั่งเครื่องบินมองเห็นเป็นพื้นที่สีเขียวหมดสีเขียวนั้นเป็นหญ้าหญ้าเนี่ยต้นสูงแค่ไม่เกิน50 เซน
อืม
มันยึดหน้าดินไว้ไม่ได้ครับมันต้องมีต้นไม้ใหญ่
อืม ค่ะ
มันต้องมีป่ามีพื้นที่ป่าหลายชั้น
ค่ะ
นะครับซึ่ง เราเรียกว่าป่าธรรมชาติ
ค่ะ
เราจะปลูกป่าเพื่อที่จะให้เม็ดดินเพื่อจะให้ต้นไม้ยึดหน้าดินมันต้องใช้เวลา10 กว่าปี วันนี้นะครับการปลูกป่าผมก็ไม่แน่ใจมันได้ผลหรือเปล่าแต่ผมเนี่ยในฐานะ ผู้แทนนะครับ ก็มองเห็นว่าถ้าเรายังทำวิธีเดิมกรมป่าไม้กรมอุทยานซึ่งดูแลพื้นที่ในส่วนใหญ่ของภาคเหนือหรือบนพื้นที่ภูเขาเนี่ยเรายังปลูกป่าด้วยวิธีเดิมนะครับผมเชื่อว่ามันก็เหมือนเดิมนะครับ เมื่อเราใส่ข้อมูลเดิมผลลัพธ์ออกแบบเดิมคือมันไม่ได้ผล
ค่ะ คุณศักดาคำว่าทำวิธีเดิมคือวิธีอะไรคะที่บอกว่าไม่ได้ผล
วิธีเดิมคือ พื้นที่ที่เราประกาศนะครับที่ทางราชการประกาศเนี่ยเป็นป่าสงวนก็ดีเป็นอุทยานแห่งชาติก็ดี
ค่ะ
หรือ เป็นพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าก็ดี ถ้าใครจะเข้าไปดำเนินการใดๆเนี่ยต้องใช้เจ้าที่รัฐ
อืม
เจ้าที่รัฐก็คือข้าราชการ
ค่ะ
หรือพนักงานของกรมนั้นเข้าไปดำเนินการ
ค่ะ
หรืออาจจะไปจ้างคนข้างนอกอะไรเข้ามาก็ได้นะครับทำโครงการเข้ามา
ทำโครงการอะไรก็ว่าไปค่ะ
ทีนี้คนข้าราชการเนี่ยมันอยู่ในเมืองอยู่กรุงเทพก็มี อยู่ในตามจังหวัดก็มีหรือตามอำเภอแล้วก็เราก็ไปจ้างคนที่นั้นปลูก
อืมอืม
จ้างเสร็จอย่าลืมนะครับ เราเรียกว่าคนที่อยู่บนที่สูงชาติพันธุ์ถูกไหมฮะ
ค่ะ
พวกชาติพันธุ์ก็ไปรับจ้างปลูก เวลาเจ้าที่ไม่อยู่ กลับมาเขาอาจจะถอนทิ้งก็ได้ใครจะไปรู้ ถามว่าเจ้าที่ได้ไปเดินดูต้นไม้หรือเปล่าก็ไม่ได้ไปเดินดูแล้วครับ
อืม อ
วันนี้การปืลูกป่ามันไม่ได้ผลเท่าที่ควร
ม อืม
ถ้าได้ผลนะครับพื้นที่เขาหัวโล้นไม่มี
ค่ะ
วันนี้จากภาพถ่ายมีข้อมูลพื้นที่เขาหัวโล้นประมาณ10 ล้านไร่
ค่ะ
รัฐบาลนะครับสมัยคสช.เมื่อปี57 57 58พยายามที่จะฟื้นฟูพื้นที่เขาหัวโล้น10 ล้านไร่เนี่ย
ค่ะ
ทั้งหมดเลยแต่วันนี้มันยังไม่เกิดเลยครับ
อืม
ถ้าวันนั้นทำ แล้ววันนี้ผมเชื่อว่า ความรุนแรงเกิดจากน้ำท่วมวันนี้มันไม่เท่าวันนี้แล้วครับ
ค่ะแต่ทีนี้ถ้าหากว่าคุณศักดามองว่าวิธีการเดิม คือการทำโครงการให้คนเข้าไปปลูกป่าที่เราก็อาจจะเห็นโครงการกันเยอะก่อนหน้านี้มัน
ครับ ครับ
ไม่สำเร็จหรือมันไม่ได้ผลแล้วมันต้องทำยังไงอะคะ
ผมคิดว่าเป็นข้อเสนอผมนะฮะว่าเราให้คนอยู่ในพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเขาดูแลหรือทำการเกษตรอยู่เนี่ยปลูกเองดีไหม
ค่ะ
คือ พวกชาติพันธุ์ซึ่งมีพื้นที่บนภูเขาเนี่ยเปลี่ยนอาชีพเขาว่าจากเขาเนี่ย เคยทำปลูกข้าวโพด
ค่ะ
ทำปลูกฝ้ายหรือปลูกกระหล่ำเนี่ย
ค่ะ
รัฐบาลเอาเงินไปให้เขา นะครับหรือทำสัญญาทำอะไรกับเขาได้ลองค่อยๆทำดูแล้วให้เขาปลูกต้นไม้ ให้เขาปลูกป่านะครับโดยที่ของเขาเองเนี่ยเราให้เงินเขาแล้วเขาสามารถทำแล้วอยู่ได้
อืมอืม ค่ะ
เปลี่ยนจากเอาเงินให้เจ้าที่รัฐ
ค่ะ
เข้าไปทำในอดีตเนี่ย
ค่ะ
นะครับมันมีวิธีการอยู่แล้วครับเขาก็คือคนไทยคนหนึ่งวันนี้
ค่ะแต่คุณศักดาค่ะอาจจะมีคำถามว่าการที่เขาปลูกกะหล่ำปลูกข้าวโพด
ครับ
มันก็เป็นอาชีพเป็นรายได้ของเขาแล้วเขามีตลาดที่มารองรับชัดเจนแล้วการจะให้เขาเปลี่ยนไปปลูกป่าแล้วเขาจะทำมาหากินอะไรมีรายได้จากอะไรอะคะ
ครับ ก็รัฐบาลนะครับให้เงินเขาไปปลูกต้นไม้
ค่ะ
นะครับก็ดูให้เงินเขาแต่ละปีเหมือนกัน
อืม
เขาเมื่อเขามีรายได้เขาก็อยู่ได้เหมือนกันเขาไม่ต้องไปขายด้วย
อืม
ไม่ต้องไปเก็บกระหล่ำไปขายไม่ต้องหาข้าวโพดไปขาย
อืม ค่ะ
นะครับให้เขาปลูกต้นไม้เลยครับให้เงินเขา นะครับ
อืม
เราเงินอยู่ดีๆเราก็ยังให้ประชาชนได้เลยคนละ 10,000แล้วเราไปให้เขาไปปลูกป่าปลูกต้นไม้
ค่ะ อืม
สักวันหนึ่งอีก20 ปี30 ปีเราก็ได้เนื้อไม้เราได้สิ่งแวดล้อม
อืม ค่ะ
เราป้องกันเรื่องการน้ำท่วมด้วยแล้วผมเชื่อว่าถ้ามีต้นไม้นะครับมีพื้นที่อุดมสมบูรณ์ ชุ่มชื้นนะครับไม่แห้งแล้ง
อืม
PM 2.5 ก็ไม่เกิด
อืม
วันนี้รัฐบาลนะครับทุกรัฐบาลเสียเงินจำนวนมหาศาล
ค่ะ
นะครับลองดูครับลองดูพื้นที่สัก 50,000 ไร่แสนไร่
ค่ะ
ผมเชื่อว่ามันได้ผลมากกว่าที่ให้เจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปปลูกเอง นะครับแต่มันต้องหาวิธีการเขียนข้อตกลงนะครับให้ชาติพันธุ์เนี่ยซึ่งเขาทำการเกษตรอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ววันนี้เจ้าหน้าที่ไปยึดพื้นที่เขาแล้วเอานำมาปลูกเรากลับเขาก็ถอน
อืม อืม
หน้าแล้ง นะครับเราไม่อยู่เขาก็จุดไฟเผา
ค่ะ
ต้นไม้มันก็ตาย
ค่ะ
ให้เขาปลูกและบำรุงรักษาทำสัญญาเลยครับ10 ปี20 ปีว่าอยู่ต้องทำให้ได้ป่า
อืม ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการเข้าไปเท่าที่ติดตามมีการเข้าไปพูดคุยกับกลุ่มชาวบ้านที่เขาก็อาศัยพึ่งพากับเรื่องของพื้นที่ป่าในการทำมาหากินเนี่ยมีการไปพูดคุยทำความเข้าใจกับตรงนี้บ้างไหมคะเพื่อสร้างจิตสำนึก
ครับ ผมเชื่อว่ามี
ค่ะ
ผมเชื่อว่ามีแต่มันไม่ใช่หลักใหญ่
อืม
ถ้าราชการตั้งแต่ตัวท่านแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอธิบดีนะครับพอสามารถลงไปคุยกับชาวบ้านเลย
ค่ะ ค่ะ
เราว่านโยบายพื้นที่บริเวณนี้เราจะให้เงินมาปลูกป่าเนี่ย
อืม
คิดยังไงทำยังไงนะครับ
อืม
ผมเชื่อว่าถ้าทำให้แล้วได้ผลเนี่ยรัฐบาลไม่ว่าใครก็ต้องยอม
อืม
แต่วันนี้ทำแล้วนะครับมันมีแต่ตัวเลข บนกระดาษบนโต๊ะ ข้อที่จริงมันไม่เกิดครับ
อืมค่ะ
ผมเป็นข้าราชการกรมป่าไม้กรมอุทยานมาก่อน
ค่ะ มันไม่มีโครงการลักษณะแบบนี้เลยเหรอคะ
ไม่เคยมีครับ มีก็ไปจ้างชั่วครั้งชั่วคราว
อืม
เป็นรายวันนะครับนี่เราให้เขารับผิดชอบเลยครับ 10 ปี20
ค่ะ ค่ะ
ปี
ค่ะ คุณศักดานิงถามนิดนึงว่าอย่างเวลามีโครงการลักษณะแบบนี้ ปลูกแล้วก็โอเคปลูกตามจำนวนตามสัญญาว่ากันไปแต่ในสัญญาระบุไหมว่าการบำรุงดูแลรักษาให้มันเติบโตเนี่ยเขาต้องระบุลงไปในสัญญาไหม
ครับ ระบุครับ
ค่ะ
ระบุว่าต้องมีต้นไม้สมมติว่าปลูกตั้งแต่แรกไร่หนึ่งนะครับ200ต้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับต้นไม้โตเท่าไหร่อย่าลืมนะครับวันนี้ ลองไปดูเลยครับมันมีต้นไม้หรือเปล่าครับ
อืม
แล้วบางที คุณหญิงเคยได้ยินข่าวว่าปลูกป่าคอนโดไหมครับ
คืออะไรคะ
ปลูกป่าคอนโดคือแสดงว่าพื้นที่เดิมเนี่ย
ค่ะ
ปีที่แล้วก็ปลูก ปีก่อนนู้นก็ปลูกเขาเรียกปลูกป่าคอนโดมาซ้อนกันเป็นชั้นๆนะครับ
อ๋อก็เอางบมา
ครับ
ปลูก
ครับ
แต่ว่าจะรอดไม่รอดอีกเรื่องนึงแต่ว่าเอางบมาก่อน
ครับแล้วผมฝากเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
ค่ะ
ท่านลงไปดูนะครับ กรมป่าไม้นะครับกับกรมอุทยานเดิมทีเป็นกรมเดียวกัน
ค่ะ
ในสมัยก่อนในอดีตนะกรมป่าไม้เนี่ยมีสวนป่ามากมาย
ค่ะ
วันนี้นะครับสวนป่าที่มีหน้าที่ในการปลูกป่าเนี่ยสวนป่า หายไปเลยจากสารระบบเลยนะครับผมว่าไม่ต่ำกว่าเป็นร้อยๆสวน
อื
แล้วนอกจากสวนป่าแล้วยังมีหน่วยต้นน้ำ
ม ค่ะ
นะครับที่ไปปลูกป่าบน ที่สูงนะครับก็เรียกหน่วยจัดการต้นน้ำ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้บางหน่วยพื้นที่หายเกือบหมดแล้วครับ
หายไปไหนคะ
ก็ชาวบ้านบุกรุกยึดถือครอบครองหรือมีนายทุนเข้าไปบุกรุกแล้วก็ไปสร้างรีสอร์ท
อืมอืม
นะครับวันนี้ต้นไม้ไม่มีเลยครับ
อืม
มีแต่สิ่งก่อสร้าง
ค่ะ
เวลาฝนตกลงมานะครับ
ค่ะ
เมื่อไม่มีต้นไม้ผมเรียนตั้งแต่ต้นแล้วไม่มีอะไรยึดเม็ดดินยึดหน้าดิน
ค่ะ
นะครับมันก็ไหลลงมาเกิดน้ำท่วมอยู่ข้างล่าง
ค่ะคุณศักดา ถ้าเราไปดูข้อมูลเรื่องของพื้นที่ป่า
ครับ
มันอาจจะมีข้อมูลจากอีกหน่วยงานหนึ่งก็บอกว่าจริงๆตอนนี้พื้นที่ป่าเพิ่มมากขึ้นจากการทำงานของเจ้าหน้าที่อะค่ะ
ครับ ผมอยากจะฝากคนที่บอกว่าพื้นที่ป่าเพิ่มนะวันหลังช่วยระบุด้วยนะครับว่าป่ามันเพิ่มตรงไหน อยู่หมู่อะไรตำบลอะไรจังหวัดอะไรครับ
อืม
นะครับ
ค่ะ
สังคมก็จะได้ตามไปดู
ค่ะ
วันนี้มันมีแต่ตัวเลขบนกระดาษนะครับปริมาณเท่านู้นเท่านี้
อืม
นะครับแต่สิ่งที่เป็นผลลัพธ์ที่สุด ก็คือเห็นไหมครับน้ำที่มาเป็นยังไงครับ
อืม
สีมันไม่ได้ใสเหมือนน้ำฝนนะครับ
อันนี้คือหลักฐานชัดเจนเลยใช่ไหมคะ
หลักฐานชัดเจนแล้วครับ
ค่ะแต่เขาบอกปัญหามันมาจากพม่าค่ะ
ก็อันนี้เป็นข้อแก้ตัวที่ดีที่สุดนะครับ ในระบบ แต่ครับว่าก็โทษคนอื่นไว้ก่อน
อ่าฮะ
ให้ยอมรับความจริงนะครับ
ค่ะ อืม แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการปลูกป่าคุณศักดามันต้องใช้เวลานานมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
ต้องใช้เวลานะครับ
มันจะ ไม่สู้การเอางบประมาณไปทำโครงการก่อสร้างเพื่อป้องกันปัญหาหรือเปล่าถ้าเปรียบเทียบกันนะคะ
ถ้าเราเอางบประมาณไปทำฝายทำเขื่อน
ค่ะ
มันแลดูง่ายมันมีตัวนับ
ค่ะ
ชัดเจนแต่ปลูกป่าเนี่ยต้นไม้พอจะขึ้นใช้เวลาเป็น10
ค่ะ
ปี
ใช่ค่ะ
นะครับมันต้องดูแลรักษาแล้วก็คนที่ปลูกป่าปลูกต้นไม้หนึ่งคือต้องใจรัก
อืม
นะครับถ้าใจไม่รักเนี่ยมันไม่รักหรอกครับ
ค่ะ
ให้ผมมาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวผมก็ไม่เอา
ค่ะ
ถ้าใจไม่รักบางคนก็ชอบนะครับผมเชื่อว่ายังมีคนชอบปลูกป่าปลูกทำให้สิ่งแวดล้อมดีผมว่ามีคนชอบแต่คนเขาไม่ชอบเนี่ยเขาชอบมากอื่นเขาชอบอย่างอื่นมากกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
เขาก็อยากจะไปทำ
ค่ะ
เพราะทำแล้วก็เลยไม่ได้ดูแลรักษาผลลัพธ์มันก็ไม่เกิด
อืม
วันนี้นะครับ ป่าที่มีอยู่เนี่ยเราต้องรักษาให้ได้ นะครับสิ่งแรกนะครับผมมีข้อมูลว่าถูกทำลาย2ปีเนี่ยไปประมาณ 200,000 ไร่ในภาคเหนือนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กับที่เราจะสร้างใหม่เนี่ยมันยังไงล่ะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นจริง นะครับมันนี่มีเรื่องร้องเรียนมายังกรรมาธิการที่สภาเยอะแยะเลยแหละครับว่าพื้นที่เจ้าที่รัฐไปปลูกป่าแล้วมันไม่ได้ปลูก
อื
นะครับแล้วหน่วยงานตรวจสอบเนี่ยเขาต้องบอกว่าตรวจไม่ทัน
ม อืม
นะครับเพราะว่าการที่เราจะไปดูแลพื้นที่ปลูกป่าสัก1,000 ไร่เนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่ไปชั่วโมง2ชั่วโมง
โอ้มันต้อง
แล้วจบนะครับต้องไปเดินดูเนี่ยผมว่าอย่างน้อยสักสัปดาห์นึงนะครับ
ค่ะ อืม
เดิน100 ไร่เนี่ยครับพื้นที่ 100 ไร่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าวันหนึ่งครึ่งวันนะครับเอาครึ่งวันเดินอย่างผมเนี่ยผมว่าวันผมเดินได้ไม่เกิน200
ค่ะ ค่ะ
ไร่
ค่ะ
ที่จะไปดูต้นไม้ที่ปลูก
อืมหนิงเรียนถามคุณศักดาอย่างนี้นะว่าอย่างคุณศักดาทำงานตรงนี้ก็จะมีคนร้องเรียนมาเยอะ
ครับ
พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าอย่างโครงการที่อย่างเมื่อกี้พูดเรื่องแบบป่าคอนโดเนี่ยเขามีวิธีการในการที่จะซิกแซกยังไงบ้างเพื่อทำให้เราได้เห็นว่าเอ้ยจริงๆงบประมาณที่ลงไปมันอาจจะไม่ได้เอาไปลงไปปลูกต้นไม้จริงๆ
ครับ คือเดิมทีนะครับป่าคอนโดเนี่ยมาว่าพื้นที่ตรงนี้ สมมติจุดที่1เนี่ยเคยปลูกไปแล้วเมื่อ10
ค่ะ
ปีก่อน
ค่ะ
พอมาปีที่11ปีที่2ก็มาขอปลูกอีก
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องตรวจสอบว่าป่ามันหายไปไหน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะจริงๆที่ปลูกตรงนี้มันควรจะต้องเติบโตของมันไปแล้วใช่ไหมคะ
ต้องเติบโตนะครับ มันต้องทำหน้าที่ สร้างระบบนิเวศนะครับป้องกันทุกอย่างอยู่แล้วซึ่งสรรพคุณมันนะครับได้ทั้งเนื้อไม้นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ป้องเก็บกักน้ำนะครับป้องกัน
ค่ะ
PM 2.5 มันไม่มีเชื้อเพลิง
ค่ะ ค่ะ
มันไม่มีวัชพืชไม่มีเชื้อเพลิงไฟมันก็ไม่ไหม้มันก็ไม่มี PM 2.5 วันนี้ในพื้นที่ภาคเหนือ
อือฮึ ค่ะ
นะครับพอเวลาหน้าแล้งต้นไม้ไม่มี
อืม
ครับชาวบ้านเขาจุด
อืม
นะครับทำไร่เรือนลอยบ้างหาเห็ดบ้างหาของป่าบ้าง
หาของป่าบ้าง อืม
นะครับมันก็เกิดผลเสียหายแล้วเราเนี่ยวันนี้เราก็รัฐบาลผมก็ต้องชื่นชมรัฐบาลด้วยนะเขาทันใจมากในการไปเยียวยาแต่นี่มันเป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ
อืม
เพราะฉะนั้นปีหน้าก็แบบนี้อีกไม่ว่ามันเกิดที่ไหนแล้วคุณหนิงสังเกตดูนะครับฝนเนี่ยจะตกตั้งแต่ภาค อีสาน
ค่ะ
แล้วไปภาคเหนือ
ค่ะ
และเดี๋ยวจะลงมาภาคกลาง
ค่ะ
ภาคกลางเนี่ยก็ประมาณตุลา พอเสร็จพฤศจิกาธันวาก็ลงภาคใต้
อืม
นะครับมันก็จะวนอยู่อย่างนี้ครับ
ค่ะ
แล้วปัญหาอย่างนี้ปีหนึ่งเนี่ยผมว่าเราเสียเงินเป็นแสนล้านนะครับเฉพาะโครงการบริหารจัดการน้ำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้งท่วมเนี่ยก็เป็นแสนล้านอยู่แล้ว
อืม
นะครับยิ่งไปแจกของไปบูรณะเรื่องถนนหนทางอะไรอีกนะผมไม่รู้ว่าตัวเลขเท่าไหร่
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งแวดล้อมยังไม่สมดุล นะครับยังไม่มีต้นไม้ในพื้นที่สูงหรือพื้นที่เขาโฮโลนเนี่ยผมว่าเราก็อยู่อย่างนี้นะครับอยู่ในลูปอยู่แบบนี้ตลอดไป
ค่ะอย่างในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยเราเห็นปัญหาว่าน้ำมันมาเร็วมาแรงที่มันสำคัญมันเกิดจากการที่มันไม่มีต้นไม้คอย
ครับ ครับ ชรอ
ชะลอน้ำเอาไว้แต่ถ้าปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ภาคกลางภาคอีสานเนี่ยมันจะต้องมีแนวทางที่แตกต่างกันไหมคะ
ถ้าภาคกลางเนี่ยเมื่อน้ำมันเก็บไว้ภาคเหนือมันเก็บไว้ มันก็ไหลลงมาไหลลงมาช้า
อืม
ไหลลงมาช้ามันก็ค่อยๆไหลทยอยไหลเราสามารถที่จะควบคุมได้
ค่ะ ค่ะ
ภาคกลางก็ไม่ท่วมแล้วครับ
อืม
เราจะมีเขื่อนกี่เขื่อนก็ตามถ้าเขื่อนเต็ม
ค่ะ
ฝายเต็มมันต้องปล่อยถูกไหม
ค่ะ
ปล่อยถ้าเราปล่อยมาพร้อมกันมันก็ท่วมภาคกลางได้กรุงเทพก็ท่วมได้ปี 54ที่ท่วมเพราะน้ำภาคเหนือเก็บไว้ไม่ไหว
อืม อืม อืม
อ่างเก็บน้ำไม่ไหวแต่ถ้าป่าเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ได้ว่าเก็บมันใช้เวลานานพอจะไหลลินลงมา
ค่ะ
ในช่วง ก่อนปี30ลงไปนะครับช่วง21ช่วง2010ไหลลงไปลงเรื่อยๆนะครับ เวลาชาวบ้านหรือเจ้าที่ป่าไม้หรือผู้รับสัมปทานทำไม้เนี่ยเข้าไปในป่าเขาไม่เคยเอาน้ำเข้าไปนะครับ
อืม
เขาไปดื่มน้ำในห้วย
ค่ะ
เพราะน้ำในห้วยเนี่ยมันจะไหลอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
วันนี้นะครับลองไปดูนะครับกุมภามีนาเมษาเนี่ย
มันแล้ง
มาแล้งแล้วน้ำในห้วยไม่มีเพราะอะไรครับ
อืม ค่ะ
เพราะฝนตกน้ำมันไหลลงมาไม่เกิน7วัน
อืม
นะครับเห็นว่าถ้าฝนตกสัก 2-3 วันข้างล่างน้ำเต็มแล้วเพราะว่าน้ำมันเก็บไว้ไม่อยู่
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ามีป่าเนี่ยมันเก็บไว้ตั้ง 5-6 เดือนนะครับ
ค่ะ
เป็นปีเก็บไว้เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องเป็นห่วงว่าฝนจะตกมากน้อยขนาดไหน
ค่ะ อืม
ยังไงมันก็ต้องไหล
ค่ะ
ถ้าตกน้อยมันอาจจะไม่ไหลเลยตกปานกลางมันก็ไหลบ้างตกมากมันก็ไหลช้าลงเพราะเหมือนเรามีฟองน้ำ
ค่ะ
อยู่บนที่สูง
เหมือนต้นเหตุก็ต้องมาจากตัวต้นไม้
ครับ
อยู่เรื่องของป่าอยู่ดีแต่จะมีคนบอกว่าเอาละในหลักการเนี่ยมันใช่แต่ด้วยสถานการณ์ภาวะโลกร้อนที่มันทำให้ฝนตกแบบเยอะมากกว่าปกติจึงทำให้ต้นไม้หรือป่ามันดูดซับน้ำเอาไว้ไม่ไหวจึงทำให้มีกลายเป็นน้ำป่าซึ่งจริงๆแล้วในหลักการนี้ในมุมมองคุณศักดามองว่ายังไง
ครับ ก็ป่ามันมีอยู่ผมก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่มีป่าอยู่นะมีแต่มันน้อย
ค่ะ ค่ะ
มันควรจะมีมากกว่านี้
อืม
มันควรจะมีมากกว่านี้ถ้ามีมากกว่านี้น้ำก็ไหลลงน้อยกว่านี้ถูกไหมครับ
ค่ะ
ถึงมันจะท่วมแต่ไม่รุนแรงเท่านี้
ค่ะ อืม
นะครับแล้วน้ำผมเชื่อว่าถ้ามีต้นไม้อยู่น้ำไม่เป็นสีนี้หรอกครับ
อืม
เม็ดดินไม่ละลายมากับน้ำ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ผมเห็นน้ำท่วมที่ไหนไม่มีเลยที่เป็นน้ำ ที่มีลักษณะให้มันขุ่นน้อยลงอันนี้มันเหมือนขุ่นมากๆเลยนะครับแล้วดูนะครับผลลัพธ์ก็คือ
ค่ะ
โคลนนะครับเลนที่เวลาน้ำลดแล้ว
โคลนสูงมากเป็นเม็ดเม็ด ใช่ค่ะ
แสดงว่ามันเกิดการพังทลายอย่างมหาศาลเลยแสดงว่าไม่มีอะไรยึดมาเลยครับ
ค่ะ อืม
แต่วันนี้เราอาจจะมองเห็นว่ามันเป็นพื้นที่สีเขียวสีเขียวมันเป็นหญ้าครับ มันยึดไว้ไม่อยู่หรอกครับ
อืมค่ะ
พอหน้าแล้งไฟไหม้มันก็เป็น PM
ค่ะ
มันเป็นวัชพืช
ค่ะ
ต่อไปมันก็เป็นเชื้อเพลิง
ที่เราจะต้องอยู่กับวัฏจักรนี้ต่อไปอีกนานแค่ไหนถ้าเรายังไม่แก้ปัญหาที่ตัวต้นตอนี่ค่ะ
ก็อยู่ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ถ้าไม่คิดปลูกป่าแล้วปลูกไม่ได้ผลไม่มีทางครับ
ปลูกแล้วต้องได้ผลสำคัญตรงนี้ใช่ไหมคะปลูกแล้วต้องได้ผล
ต้องได้ผลด้วยครับแล้วผมเชื่อว่า100ปีพอเถอะครับ100ปีที่ปลูกป่ามาครับ
อืม ค่ะ
กรมป่าไม้กรมอุทยานนะครับเปลี่ยนวิธีเลยครับ
ค่ะ มองว่าวิธีการเดิมที่ทำมาตลอดไม่ได้ผลแล้ว
ไม่ได้ผลครับ
ค่ะ
แล้วผมอยากจะบอกว่าใครบอกป่าเพิ่มตรงไหนครับ
อืม
จะไปดูครับจะไปให้กำลังใจ
ค่ะ ค่ะ ในฐานะของกรรมาธิการซึ่งจริงๆเป็นกรรมาธิการดูเรื่องเอลนิโญซึ่งก็คือภัยแล้งแต่ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ไหมคะ
ครับ ครับ
ที่น่าจะคุยกันเรื่องของน้ำท่วมด้วย
ตอนนี้เราก็คุยเรื่องน้ำท่วมบ้างนะครับ
ในกรรมาธิการตอนนี้ประเด็นที่คุยกันเนี่ยคุยเรื่องอะไรกัน
หลักการเนี่ยคือเราคุยเรื่อง ภัยแล้งคือพื้นที่แล้งเราควรจะบริหารจัดการอย่างไรนะครับภาพรวมแต่เราก็ไม่พ้นเรื่องการปลูกต้นไม้สร้างป่า
ค่ะ ค่ะ อื
นะครับในพื้นที่ที่ควรจะปลูกนะครับโดยเฉพาะเป็นพื้นที่สูง
ม ค่ะ ค่ะ
นะครับพื้นที่สูงที่เนินเขานะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้พวกเรากำลังจะสรุปเสนอต่อสภาอยู่ครับ
มีแนวทางในการที่จะเสนอไปยังเอาละรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไงบ้างคะ
ครับ เราเสนอภาพรวมไปที่รัฐบาลนะครับไม่ได้เสนอไปที่กระทรวงโดยตรงพอรัฐบาลเห็นว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานใดเขาคงให้หน่วยงานนั้นเป็นคนดำเนินการมากกว่าครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็จะอีกทีหนึ่ง ค่ะ แล้วแนวทางอะคะแนวทางจะเป็นแนวไหนคะ
แนวทางคือหลักง่ายๆคือการบริหารจัดการน้ำเนี่ยมันเหมือนมีหน่วยงานทำอยู่ 4-5 หน่วย
ค่ะ
ต่างหน่วยต่างทำ มันก็เลยไม่ได้ผลแล้วก็เราเน้นแต่เรื่องการก่อสร้างนะครับหลักการเราต้องเอาธรรมชาติสู้ธรรมชาติ
อืม
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องระบบราชการเนี่ย
ค่ะ
มันยาวนะครับ
อืม ค่ะ
อย่างเช่นเราจะทำอะไรสักเรื่องหนึ่งบางหน่วยนะมันต้อง ศึกษาสำรวจออกแบบก่อสร้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าประชาชนจะได้รับการแก้ไขต้องใช้เวลาอย่างน้อย5 ปี 4 ปีเงี้ยมันไม่ทัน
อืม
นะครับมันควรให้สั้นลงดีไหมนะครับซึ่งมันก็เป็นข้อคิดแนวคิดของกรรมาธิการ35
ค่ะ
ท่านเนี่ย
ค่ะ
ผม ไม่แน่ใจว่ามี รัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะเห็นด้วยหรือเปล่านะครับแต่ผมเชื่อว่าข้อมูลที่เราได้เนี่ยมันก็เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ได้ข้อมูลจากพื้นที่จริงจากนักวิชาการและข้อเท็จจริงมาผสมผสานกันนะครับระหวังว่าข้อมูลนี้ผมเชื่อว่ามันสามารถไปแก้ไขปัญหาให้กับประเทศชาติและประชาชนได้ครับ
อืม ค่ะ เราจะเสนอแนวคิดเรื่องของการปลูกป่าที่เราคุยกันมาเมื่อกี้ได้ด้วยไหมคะ
เสนอครับหลายประเด็นเลยครับ
อืม ค่ะค่ะทีนี้ ในมุมมองของคุณศักดาเองมองว่าในอนาคตเนี่ยเราควรจะเตรียมตั้งรับกับสถานการณ์ที่มันจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นยังไงบ้างคะ
ตั้งรับผมว่าวันนี้ผมว่ารัฐบาลก็ทำได้ดีนะครับมีน้ำท่วมเจ้าที่อะไรก็อยู่ในพื้นที่
ค่ะ เต็มที่ค่ะ
ครับเต็มที่ที่จะดูแลพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ผมก็มั่นใจนะครับรัฐบาลเนี่ย จริงใจแล้วก็เต็มที่ในสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ผมไม่อยากให้ทำอย่างนี้ทุกปีครับ
อืม
ผมอยากให้เราสร้างป่านะครับสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับแล้วก็ อนาคตก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้อนาคตไม้เราก็เอามาใช้ประโยชน์ได้
ค่ะ
นะครับแล้วผมเชื่อว่าเงินที่เราเอาไปเยียวยาเงินที่เราไปบริหารจัดการน้ำเนี่ย เรามาสร้างพื้นที่ป่าดีไหมแต่ต้องเปลี่ยนวิธีนะครับ
อืม
วิธีนี้ผมไม่เชื่อแล้วครับ
ที่บอกว่า
ประมาณ100 ปีที่ทำมานะครับ
ทำมาตลอดแต่ว่ามันยังไม่เห็นผลเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วประชาชนล่ะคะจะมีส่วนช่วยกับเรื่องนี้ได้ยังไงบ้างเพราะทุกคนก็ต้องรับผลกระทบเหมือนกันหมด
ทุกคนต้องช่วยกันนะครับช่วยกันตรวจสอบช่วยกันดูนะครับช่วยกันดูแล้วก็ผมเชื่อว่าต้องช่วยกันปลูกต้นไม้ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกันรักษาต้นไม้นะครับ แล้วก็ช่วยกัน ให้ข้อมูลกับเจ้าที่รัฐนะครับ ว่าทำอย่างไรเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์นะครับผมเชื่อว่าทุกคนเป็นเจ้าของประเทศประชาชนทุกคนแล้วทุกคนก็มีความฝันว่าอยากให้สิ่งแวดล้อมดีอยากให้ประเทศชาติดีทุกคนคิดดีหมดแล้วครับ
ค่ะ
แต่วิธีการเนี่ยอะไรที่มันทำแล้วไม่ได้ผลมันต้องเลิก
อืม
ต้องเปลี่ยนวิธีการครับแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่เราทำซ้ำเดิมๆเนี่ยเพราะเราไม่กล้าเปลี่ยน นะครับ
อืมค่ะคิดว่าถ้าหากว่าเรามีการเปลี่ยนแนวทาง
ครับ
แล้วไปสู่แนวทางใหม่เนี่ยคิดว่า มีความหวังมากขึ้นไหมคะ
แต่แนวทางที่ผมเสนอเนี่ยผมว่าต่างประเทศเนี่ยเขาก็ใช้แนวทางนี้หมดเลยนะครับ
อืม
ดูนะครับบางประเทศเข้าทะเลทรายไปปลูกต้นไม้เขาปลูกทำไมล่ะครับ
ค่ะ
ถ้าต้นไม้ไม่ดีเขาปลูกทำไมบางประเทศ อย่างเช่นสหรัฐอเมริกาครับ
ค่ะ
ต้นไม้ในบ้านนะกิ่งไม้จะลบทำบ้านนะครับ
อืม
ยังตัดเองไม่ได้เลยครับต้องไปบอกเจ้าที่รัฐหรือเทศบาลมาตัดให้
ค่ะ
เขาไม่ยอมนะครับ
เขาเห็นคุณค่าของต้นไม้
เห็นคุณค่าครับผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย
<laughs> ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้
ค่ะ
นะครับแต่เพียงแต่
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยในอดีตมันอุดมสมบูรณ์ต้นไม้มันเยอะ นะครับพอต้นไม้เยอะ เราก็ รู้สึกว่ามันเคยชิน
อืม
แล้วเราก็ไม่รู้คุณค่า
อืม
นะครับเห็นไหมครับว่าเวลาน้ำท่วมมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งประเทศไทยก็มีข้อเสียมากๆเลยในระบบราชการ ตัวเลขสวยนะครับ
อืม
ตัวเลขสวยดูสมดุลแต่ ข้อที่จริง มันไม่เป็นไปตามตัวเลข
อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะก็ติดตามมีโอกาสจะได้เสนอไปยังรัฐบาลเมื่อไหร่นะคะแนวโน้ม
ก็ตอนนี้ผมคิดว่าสัก 2-3 สัปดาห์นะครับ
ค่ะนะคะ
น่าจะจบแล้วครับกำลังหารืออยู่ครับ
ค่ะลองติดตามค่ะ ค่ะนะคะเอาละวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะคุณศักดาวิเชียรศิลป์ค่ะประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้งจากปรากฏการณ์เอลนีโญสภาผู้แทนราษฎรขอบพระคุณนะคะ
ครับครับสวัสดีครับคุณหนึ่งครับ
หมดเวลาของเคลียร์คัดชัดเจนค่ะนี่กับคุณศักดาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เราอยู่กับปัจจุบันแล้วก็มองไป